วันนี้อาโปกับยายเขาไปทัศนศึกษากับโรงเรียนมาค่ะ ไปที่สวนนกชัยนาทที่มีสวนน้ำอวกาศอยู่ข้างในอาโปเพิ่งเคยไปจังหวัดชัยนาทครั้งแรกก็ตื่นเต้นรอตั้งแต่เมื่อวานละ เด็กๆไปกันด้วยรถใหม่เอี่ยมที่อาโปเรียกว่าบัสจำนวนสองคัน ก่อนออกรถคนขับก็มาแนะนำอุปกรณ์แล้วก็ทางออกฉุกเฉินด้วยนะคะ ออกเดินทางกันเจ็ดโมงกว่าๆคุณครูก็แจกน้ำแจกของว่างนั่งรถไปไม่นานก็ถึงแล้วค่ะสวนนกก็ต้องไปดูนกใช่ไหม แต่ยายบอกว่ามีนกให้ดูน้อยไปหน่อยค่ะ แต่ละชนิดก็ไม่ได้ว้าวมากสมกับความเป็นสวนนกนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้มีกรงที่ปิดปรับปรุงอยู่ด้วย ซึ่งจริง ๆ แล้วอะอาโปตั้งใจไปดูเจ้าตัวนี้ ไม่รู้มีไหม หลังจากเดินดูนกเราก็ไปเดินดูปลากันค่ะ ดีหน่อยที่มีแอร์ แล้วก็ตรงจุดนี้อาโปชอบมาก ไม่ได้เห็นตัว eagle นะคะ แต่เห็นไข่มันก็ยังดี แล้วจุดนี้ค่ะ สั่งให้ยายถ่ายไว้ให้หมด อาโปชอบ สุดท้ายก็คือไปดูมินิท้องฟ้าจำลอง ห้องเนี้ยยายชอบ เพราะว่ามีแอร์แล้วก็ได้นั่ง เขาก็พูดถึงระบบสุริยะจักรวาลค่ะ แต่สังเกตได้ว่าอาโปไม่ค่อยอิน ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ
ที่นี่เขามีหุ่นฟางนกด้วยนะ แต่อาโปก็เฉยๆค่ะ ยายบอกว่ามันดูโทรมๆหน่อย
กลางวันก็กินข้าวกล่องที่โรงเรียนเตรียมไว้ให้ หลังจากนั้นก็ไปสวนน้ำค่ะ ที่ที่เด็กทุกคนรอคอย ไม่ต้องเล่าเยอะตามภาพเลย ขากลับอาโปก็ซื้อพวงกุญแจที่ระลึกไปฝากตาด้วย ขึ้นรถกลับคุณครูก็แจกข้าวเหนียวหมูอีกหนึ่งกล่อง จบทริปไปแบบทั้งเหนื่อยทั้งอิ่มอาโปก็สนุกมากค่ะ ใครไม่ได้ไปพลาดแล้วบอกเลย